สถานีวิทยุมก.ขอนแก่นร่วมกับศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุขอนแก่นเสนอสารคดีชุดสูงวัยสดใสหัวใจเรียนรู้
กินอย่างไรให้สุขภาพดี มาแนะนำ 3 วิธีค่ะ 1. เพิ่มผักและผลไม้ในมื้ออาหาร กะหล่ำปี ผักคอส บรอกโคลี แตงกวา แอปเปิ้ล ส้ม บลูเบอร์รี่ เป็นต้นค่ะ เพิ่มท็อปปิ้งเป็นผลไม้สดแทนผลไม้เชื่อมในโยเกิร์ตไขมันต่ำ 2. กินอาหารเช้าเป็นประจำ ช่วยให้ร่างกายรับรู้ความรู้สึกอิ่ม ไม่หิวไปตลอดทั้งวัน และไม่มีความอยากอาหารรุนแรงในตอนบ่ายและเย็น ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดี ไม่อ้วนง่าย ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ดีขึ้นค่ะ 3. กินปลา ไข่ และเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เป็นแหล่งโปรตีนดีที่สุขภาพต้องได้รับเพียงพอ ทั้งคุณภาพและปริมาณ เพื่อเสริมสร้างร่างกายให้เจริญเติบโต และซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสื่อมสลายค่ะ
กลับมาติดตามสูงวัยสดใสหัวใจเรียนรู้ได้ใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ